สิทธิ์ใช่ไหมครับศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะ หมาก็มีนะที่ไม่เน่าเปื่อยอันนี้กูไม่ได้ดู พระเกจิที่มรณภาพไม่เน่าเปื่อยเป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับศักดิ์สิทธิ์หา
ฟัง
หมาก็มีนะที่ไม่เน่าเปื่อยอันนี้กูไม่ได้ดูถูกครูบาอาจารย์นะ
มึงรู้ไหมว่าเขาตัดคลิปกูตัดยังไง
ครู
ว่าทำไมมัน เล่นยากจัง
ไม่เน่าเปื่อยเป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะ หมาก็มีนะที่ไม่เน่าเปื่อยอันนี้กูไม่
นี่มันตัดแค่นี้ คลิปที่มันเอาไปโจมตีกูมันตัดแค่นี้ ฟังอีกทีหนึ่ง เขาเอาไปตัดแค่นี้แล้วจบไม่ฟังคำอธิบาย
เป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะ หมาก็มีนะที่ไม่เน่าเปื่อยอันนี้กูไม่ได้ดูถูกครูบา
เขาตัดแค่นี้ สุดยอดไหมล่ะคนมันชั่วเนี่ย
พระเกจิที่มรณภาพไม่เน่าเปื่อยเป็นเพราะศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับศักดิ์สิทธิ์หาอะไรล่ะ หมาก็มีนะที่ไม่เน่า
เนี่ย มันตัดแค่นี้ มันตัดแค่นี้เลยเพื่ออะไรเพื่อให้ทัวร์มาลงกู แล้วคลิปเต็มคือ
อันนี้กูไม่ได้ดูถูกครูบาอาจารย์นะ ครูบาอาจารย์ที่ดีก็มีเยอะแยะไม่เกี่ยวแต่นี่กูพูดถึงความเห็นผิดที่คิดว่าร่างกายไม่เน่าเปื่อยเนี่ยคือศักดิ์สิทธิ์ มึงไปดูสิต่างประเทศนะมีเยอะแยะสัตว์เดรัจฉานนะหมาแมวก็มีที่ตายแล้วมันไม่เน่าอ่ะ ไปหาดูสิ มันจะเกี่ยวหาอะไรกับศักดิ์สิทธิ์ มึงมันปรุงแต่งกันไปเองอ่ะ มีประเทศเดียวนี่แหละกูจะบอกให้กราบร่างศพร่างกายที่ไม่เน่าไม่เปื่อย ไปสนใจอยู่กับของทิ้งแล้วของครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านทิ้งร่างกายจะแล้วพวกมึงไปเอามากราบมาไหว้กัน เป็นของทิ้งกันอ่ะ ใช่หรือเปล่า
นี่คือคลิปเต็ม แต่ไปตัดให้กูดูแบบเอาร่างศพครูบาอาจารย์เนี่ยมาเปรียบเทียบว่าเป็นหมา ไปเปรียบเทียบกับหมา มึงดูความใจบาปของคน แล้วก็ให้ทัวร์เนี่ยมาลุมด่ากู กูพูดไม่มีอะไรผิดเลยทุกอย่างที่กูพูดถูกทั้งหมดไม่มีอะไรผิดเลยกูยังยืนยันตรงนี้ว่าสิ่งที่กูพูดไม่มีอะไรผิด เมื่อกี้ให้สัมภาษณ์นักข่าวช่องอมรินทร์ทีวีไปกูบอกว่าถ้าจะเคารพกราบไหว้เราพูดกันประเด็นไหน ประเด็นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กูพูดว่าอะไรกูพูดเรื่องประเด็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กูไม่ได้พูดเรื่องร่างกายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กูก็พูดอยู่ว่าอะไรกูก็พูดอยู่ว่า ไม่ได้เกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์ที่ดีมีมากมายกูไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามครูบาอาจารย์นะกูก็พูดดักไว้เพราะกูรู้ว่าวันหนึ่งจะมีควายมาด่ากูแบบนี้ กูก็คิดไว้แล้วแหละวันหนึ่งมันจะต้องมีกูก็เลยพยายามพูดดักไว้ว่ากูไม่ได้ว่าครูบาอาจารย์นะ กูพูดเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ แล้วศักดิ์สิทธิ์หมายความว่าอะไรอ้อนวอนขอร้องสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหมดหนี้หมดสินร่ำรวยเงินทอง ถูกหวยรวยเบอร์ ไม่แรงเกินไปกูยังไม่เห็นว่ามีอะไรแรง ทุกอย่างที่กูพูดมีอะไรไม่จริงลองพูดมาสิ หมาแมวตายแล้วไม่เน่ามีจริงไหม มึงไปหาดูใน Google ยังไงก็เจอ ใช่หรือเปล่า เจอไหม เจอ ศพคนตลอดชีวิตไม่เคยปฏิบัติธรรมเลยไม่เน่ามีไหมมี มันไม่ได้เกี่ยวแต่กูไม่ได้ว่าครูบาอาจารย์ กูพูดยกตัวอย่างเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ กูไม่ได้พูดว่าครูบาอาจารย์ ถ้ามึงจะกราบไหว้ครูบาอาจารย์คือกราบไหว้ซากศพของท่านร่างกายสังขารสรีระสังขารของท่าน มึงกราบแล้วมึงระลึกนึกถึงคำสอนของท่าน เนี่ย มึงกำลังกราบไหว้บูชาครูบาอาจารย์ อย่างผู้มีปัญญา แต่ที่มึงไปกราบไหว้บูชาครูบาอาจารย์คืออะไรขอให้รวย ขอให้หมดหนี้ ขอให้ประสบความสำเร็จมันได้เหรอเนี่ยความหมายของมึงกูตอบคำถามเรื่องคำว่าศักดิ์สิทธิ์ ใครอยากจะโง่เชื่อก็โง่ไปอะนะ จะเป็นพระก็ต้องฉลาดนะกูจะบอกให้ไม่ใช่ฟังที่เขาตัดมาอย่างเดียว แล้วจะเอาทัวร์มาลงกู กูพูดทุกอย่างจริงไม่มีอะไรผิดเลย แต่กูพูดแรงแต่รับไม่ได้แล้วถามว่าที่กูพูดแรงมันจริงไหมจริง แล้วกูดูถูกเหยียดหยามครูบาอาจารย์ไหมไม่เลยกูไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามครูบาอาจารย์เลยแล้วกูก็พูดดักทางไว้ก่อนด้วยว่าร่างกายท่านนี้เป็นของทิ้งท่านทิ้งแล้ว มึงจะเอาไปเก็บมาเป็นความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ สอนยันตายก็ไม่เข้าหัวกระบาล ก็ยังงมงายเพ้อเจ้อไร้สาระ กูพูดว่าการกราบไหว้บูชาสิ่งใดก็ตามต้องน้อมไปเพื่อการนึกถึงคำสอน ไม่ใช่นึกถึงการหมดหนี้หมดสิน มันผิด จากหลักสัจจะความจริง เหนื่อยเหนื่อยวันวันหนึ่งกูต้องมาเจอกับอะไรไม่รู้แล้วทุกวันนี้ยิ่งกูดังเท่าไหร่คนก็ยิ่งปั่นกูมากเท่านั้นพยายามจะโค่นจะล้มกูลงให้ได้ แล้วการโค่นการล้มถ้าพูดเรื่องความจริงกูไม่ว่าแต่นี่ถึงขั้นใส่ร้ายป้ายสีกูด้วยคำไม่จริง พยายามตัดในสิ่งที่ไม่ฟังคำอธิบายอ่ะ มึงเข้าใจปะ ไม่ฟังคำอธิบายกูอธิบายขยายความทุกอย่างชัดเจนละเอียดละออหมดแต่ไม่อธิบาย ข้าวยาคูไม่มีเหรอ เอาเขาไม่ได้ทำมาเอานมก็ได้นมขวดไอขวดอะไรนะลูกเดือยอ่ะน้ำลูกเดือยอ่ะ อนิจจัง แล้วมันเป็นข่าวใหญ่โตมากวันเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวอีก40นาทีช่อง8จะเข้ามาสัมภาษณ์เมื่อกี้อมรินทร์ทีวีเพิ่งสัมภาษณ์เสร็จไปแล้วกูก็ไลฟ์สดเนี่ย แล้วเดี๋ยวช่อง8เข้ามาอีกช่องหนึ่ง เป็นประเด็นข่าวใหญ่ ถึงขั้นเริ่มขุดคุยเรื่องหนี้เรื่องสินกูเรื่องอะไรสารพัดเริ่มแล้ว ถ้าพระสร้างวัตถุมงคลแล้วเอาเงินนั้นไปช่วยประชาชนอันนี้ได้บุญหรือบาป มันก็ได้บุญแต่มันไม่ใช่หน้าที่พระ มันเป็นการทำเดรัจฉานวิชา ต่อไปอาจารย์จะไม่มีที่ยืนถ้ายังไม่หยุดสอนบ้านกูที่ดินบ้านกูไม่มีใครสามารถมาไล่กูออกจากบ้านกูได้ กูจะมีที่ยืนในบ้านของพ่อของแม่กูเสมอมึงจำไว้ ยังไงกูก็มีที่ยืน จำไว้จำคำกูไว้ถ้ากูประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม กูจะมีที่ยืนเสมอ และกูจะยังยืนหยัดในการสอนธรรมะนี้ต่อไปไม่ว่าใครจะว่ายังไง เพราะสิ่งที่กูพูดมันขัดผลประโยชน์ชาวบ้าน เพราะสิ่งที่กูพูดมันขัดต่อความเชื่อของชาวบ้าน แต่ชาวบ้านก็มีความเชื่อขัดกับคำสอนพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกัน ดังนั้นกูจะสอน ให้คนเนี่ยกลับมาหาคำสอนพระพุทธเจ้า กูจะสอนให้คนเลิกงมงายไร้สาระปัญญาอ่อน กูจะสอนให้คนเนี่ยกลับมาจากการ เชื่อในไสยศาสตร์ก้าวเข้าสู่พุทธศาสตร์คือศาสตร์ในการตื่นรู้ กูจะเปิดเผยธรรมะของพระพุทธเจ้า ให้ธรรมะของพระองค์ยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองยิ่งปิดบังยิ่งไม่รุ่งเรืองกูไม่กลัว กูจะสอนต่อไป กูไม่เคยกลัวว่าจะไม่มีที่ยืนกูไม่กลัว กูมีที่ยืนเสมอถ้ากูยังซื่อตรงต่อธรรมเช่นนี้ต่อไปไม่มีใครล้มกูได้ ธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม กูไม่เคยกลัวกับเรื่องพวกนี้ไม่ยี่หลักกูแค่เหนื่อยล้า เมื่อคืนกูก็นอนน้อย แล้ววันนี้กูต้องมาเจอเรื่องพวกนี้อีกกูก็เลยรู้สึกว่า เหนื่อยหน่ายเหนื่อยหน่าย เหนื่อยหน่ายแค่นั้นเอง สุดท้ายแล้วกูจะไม่หยุดพูด กูจะไม่หยุดแล้วกูจะพูดแบบนี้ต่อไป